สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่Vanguard Will+Dress นะคุยกันหลังดูตอนที่ 6 แล้วเนาะก็ เป็นตอนที่คิดไว้นะว่าแบบน่าจะเป็นตอนที่ พักศึก เตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมพลังของทุกๆคนให้ จะเจอกับอนาคตที่จะเป็นการตีการ์ดกันรัวๆนะตอนนี้ก็จะเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องหนักๆเนื้อเรื่องกันเน้นๆเนาะ ก็เป็นการฝึกของทั้งยูยูไรกะอุระละรวมถึงโทยะด้วยนะก็จะเป็น4คนหลักๆที่จะมาตีการ์ดกับฝั่งตรงข้ามนะซึ่งไรกะ ยูยูแล้วก็อุระละ เราแค่เห็น spoil รูปว่า unit ใหม่อ่ะมันจะมีหน้าตายังไงนะก็ลองไป search หาได้เนาะมันน่าจะหาไม่ยากเนาะส่วนโทยะเบสทิออนอ่ะร่างใหม่มันเป็นการ์ดออกมาแล้วมันมี skill ออกมาแล้วแล้วมันเขาเอาไปใช้แข่งกันแล้วก็คือเป็นตัวหลักใหม่ไปเลยแทนน่าจะแทนตัวเก่าไปเลยมั้งคุณพ่อก็ยังไม่ได้ลองนะก็ เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจก็ตอนนี้ก็ เรียงไป ไรกะก็ ระหว่างอยู่ในทีมเนาะก็ น่าจะย้อนไปสักวันสองวันหลังก่อนที่ดันจิจะพาอยู่ไปซ้อมเนาะก็ ดันจิพาไอชิโนบุไอเด็กเด็กเปรถเนี่ยมาหาไรกะนะฮะว่า ไปเจอกับมิจิรุบอกว่าถ้าแบบ คิดว่า ยูนิฟอร์เมอร์จะครองโลกได้แล้วเนาะก็ ให้สิ่งเนี้ยกับคนที่คิดว่าจะชนะยูนิฟอร์เมอร์ได้ก็จะเป็นไอที่มิจิรุมันใส่แหละไอที่เข้าไปใน AI เข้าไปตีการ์ดอะให้ไรกะนะครับซึ่ง พอไรกะใส่ปุ๊บมันก็คือการไปจำลองสู้กับมิจิรุนั่นเองนะก็เป็นการฝึกครั้งใหม่ของไรกะนะก็คุณพ่อจะเรียงไปละกันนะเอาเป็นไรกะก่อนนะก็อย่างที่บอกก็ ระหว่างฝึก เป็นการตีการ์ดกันด้วย AI อ่ะมันใช้สมองเยอะมากแล้วก็ปวดหัวมากแล้วก็มีแนะนำเด็กใหม่นะของทีมนะฮะก็ หน้าตาไม่ใช่ตัวประกอบน่าจะมีบทบาทในอนาคตน่าจะวางพล็อตไว้ถึงภาคหน้าคุณพ่อเดาว่าไอเนี่ยไอคนเนี้ย น่าจะมี หน้าตอนเนี้ยแค่โยนหินถามทางก่อนว่า กระแสตอบรับของคนดูเป็นยังไงนะว่า ไปทางบวกไหมหรือไปทางลบไหมหรือกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างเนาะก็ถ้ากระแสตอบรับดีคนสนใจเจ้าหมอนี่เยอะ ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับไทโยในภาค G ที่ ได้เป็นบทเด่นในซีซั่นต่อไปนะครับก็ มาให้กำลังใจไรกะนะว่าเป็นไอดอลนะก็คือไรกะเห็นตัวมันเอง ตัวมันอะเหมือนกับที่มันมองมิจิรุนะก็เหมือนกันก็ทำให้ สู้จน จนเข้าไปสู้กับมิจิรุอีกรอบเนาะ แล้วก็ มาที่ คุณพ่อเรียกไปอุระละละกันอุระละได้ไปฝึกพิเศษที่นาโกย่านู่นเลยนะไปฝึกพิเศษกับใคร กับโค้ชนะฮะกับโค้ชมิเลเนาะ ก็ เอาจริงๆอุระละด้วยการที่เป็นการตีการ์ดด้วยคำแบบ มันคือยูยูที่โลกบวกกว่าที่มองโลกในแง่บวกกว่ายูยูอะ ทำให้ อุระละมันไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกหนัก เหมือนกับมันมี sense อยู่แล้วมันแค่ต่อสู้แค่เล่นการ์ดเหมือนที่อุระละเล่นมันได้เล่นได้ทุกครั้งอ่ะก็โอเคแล้ว แค่ เอามาปรับทัศนคติเอามาปรับทัศนคติกับท่านมิเลนะกับโค้ชนะฮะ ก็ มีเรื่องที่ตะขิดตะขวงใจของอุระละก็คือหลังจากที่ออกมาจากไอ้เจ้า Uniformer สิ่งที่หายไปอ่ะก็คือ ไม่ได้ยินเสียงของ unit แล้วไม่ได้ยินเสียงของการ์ดแล้วเนาะก็ เล่นการ์ดได้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ยินเสียง unit นะก็เท่าที่เห็นตอนที่เล่นกับเด็กๆใน Daybreak ก็ไม่ได้ใช้ร่าง mass เลยด้วยนะใช้แค่ร่างธรรมดานะของเรียนอนะครับก็ แน่นอนสิ่งที่รออยู่ในตอนในต่อไปก็จะมาในเร็วๆนี้ก็ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ดีงามที่สุดในตอนนี้คืออะไรนะคือการ service นะฮะ service ของสาวๆนะครับก็ พวก อะไรนะ โทมาริ ลืมชื่อเฉย โทมาริกับ นั่นแหละ มาช่วย train ให้อุระละนะครับก็จริงๆมันก็น่าจะ train อยู่ใน Blackout อยู่แล้วเนาะแต่มาที่นี่ก็มาช่วย train ต่อให้ก็ยังไม่ได้ยินอยู่ แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือปาร์ตี้ชุดนอนนะครับก็คิดแล้วว่ามัน เห็น4คนนี้มา แล้วมันนาโกย่ามันต้องค้างอยู่แล้วไง แล้วก็มันมีสิ่งที่เรียกว่า spoil จาก official ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วนะมันเป็น playmat นะฮะ playmat ของจริงของญี่ปุ่นนะครับมันจะเป็นรู้สึกว่าจะขายในงานไดแวนการ์ดปะ เป็น art เป็นรูปของสี่สาวเนี่ยในชุดนอนนะครับก็คือชุดนอนเดียวกันกับที่ในตอนนี้เลยนะลองไป พิมพ์ดูหา search ได้นะดูรูปได้สวยมากนะก็ถ้าใครมีก็ยินดีด้วยนะคุณได้ของโคตรสวยไปนะครับ ก็ อีกคนหนึ่งที่ไป train นะฮะก็คือโทยะนะแต่โทยะคราวนี้ ไม่เหมือนที่คนอื่นเขาไป train นู่นเลยนะไป train กับพวกฟอนไฟเตอร์นะกับ แอนเชลบอลนะครับก็เป็นพวก แก๊งคุณพ่อแก๊งน้องต่ายแก๊งพี่ก้ามแล้วก็แก๊งประธานนะฮะก็ ฝึกตีการ์ดกันรัวๆตั้งแต่เข้าไปเลยเนาะก็โทยะค่อนข้างจะจืดชืดนะไม่มีอะไรก็แค่มาตบมุกนะเรื่องติดสติ๊กเกอร์ในการโฆษณานะก็คือ เป็นสปอนให้อ่ะเอาไว้เวลาไปไหนก็ติดไว้เป็นสปอนให้เนาะ ก็ โทยะไม่มีอะไรนะก็ ฝึกตีการ์ดไปนะครับส่วนที่น่าจะได้คุยเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นยูยูนะก็ได้ดันจิพาไปที่วัดเก่านะครับที่ซีซั่นนู้นเลยนะตั้งแต่ Overdress เลยปะ Overdress 1เลยอะ ซีซั่น1ของ Overdress ตอนจบเลยปะ ที่ดันจิหรือว่าซีซั่น2ที่ดันจิมาที่นี่ ก็ทำให้รู้ว่าอ๋อ พ่อแม่ดันจิมัน ออกจากตระกูลหลัก แล้วก็มาอยู่ในแถวชนบทเนี่ยจนเสียชีวิตทางอุบัติเหตุก็เลยต้องกลับไปที่ดันจิเลยต้องกลับไปที่ตระกูลหลักนะฮะ ก็ทำให้ที่นี่เป็นเหมือนกับบ้านอีกที่หนึ่งของดันจิเนาะก็มา train ให้ยูยูนะฮะ ซึ่ง ดันจิก็ยังไม่แน่ใจว่าที่จะ train ให้ยูยูอย่างเงี้ยคือแบบตีการ์ดกันแบบบ้าคลั่งอย่างเงี้ยแบบ มันดีหรือยังนะก็ยังคิดถึงมิจิรุอยู่ว่า มันดีเลยใช่ไหมต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกใช่ไหมเพราะว่าก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่าถูกแต่ว่าแต่ดันจิมันก็ต้องให้ความมั่นใจกับตัวเองว่ามันถูกก็เลย หลังจากที่ยูตีจนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ดีแล้วตีการ์ดใหม่ทั้งวันทั้งคืนอีกรอบนึง ก็ เอาจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ย คุณพ่อค่อนข้างเข้าใจว่า ดันจิน่าจะคิดผิดเพราะว่ายูยูอ่ะสิ่งที่ยูยูเล่นการ์ดอ่ะคือ มันบอกว่า วิธีเวลาเล่นการ์ดอ่ะมันต้องสนุก เอาจริงๆคือยูบอกว่าแพ้ชนะไม่สำคัญด้วยซ้ำขอให้สนุก ซึ่งทั้งเราจะเห็นตั้งแต่ เนี่ยตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วที่มันเครียดมากๆเรื่องไอ้ยูนิฟอร์เมอร์เนาะ มาเนี่ยมันตีการ์ด ให้เปรียบเทียบตอนเนี้ยกับตอนซีซั่นที่แล้วตอนที่1ที่มันไปตีการ์ดกับดันจิใน อเมริกา อันนั้นคือแบบอันนั้นคือตีกันด้วยความสนุกคือโคตรมันใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันรู้สึกแบบต้องชนะสักทีสิ คืออันนี้มันก็ไม่ต่างกับที่ยูยูเป็นยูนิฟอร์เมอร์ เพราะว่ามันต้องชนะอย่างเดียวปะ ก็จนสุดท้ายตีจนยูยูมันง่วงจนไม่ไหวแล้วไงจนมันเห็นภาพหลอนภาพเบลอหมดแล้ว แล้วมันก็เอาแกโลเวลีน่าตี ดันจิมันถือการ์ด3ใบแต่ว่าดันจิมันปล่อยเข้ายูยูตีชนะได้ซึ่งคุณพ่อเดาว่าดันจิน่าจะการ์ดได้แต่ว่าน่าจะปล่อยเข้าและยอมแพ้ไปจะได้หลับสักที มากกว่าเพราะว่า ไม่รู้สิเพราะว่าดูจากหน้าดันจิดูจากท่าทางของดันจิแล้วว่ามันคิดอย่างนั้นได้เนาะ ก็ คุณพ่อค่อนข้าง เบรกให้เพราะว่า หลังจากที่ไลกะมันชนะมิจิรุเหมือนกัน ไอ้เจ้าน้องใหม่เนี่ยหัวน้ำตาลเนี่ย มัน ก็เอาการ์ดมาให้นะบอกว่าคนในร้านไอ้คนในทีมมันเปิดตั้นกันนะก็ เปิดตั้นกันและได้การ์ดเนี่ย คุณท่านเลกะต้องใช้ใบนี้นะคือแน่นอนนะมันต้องเป็นยูสเบรกแน่ๆนะครับแต่ว่าก็ เป็นใบใหม่ unit ใหม่ของยูสเบรกนะครับก็ให้เรกะเอาไปใช้นะฮะเหมือนกันอุลาลาหลังจากที่ตอนที่ก่อนจะไปชุดนอน ตีการ์ดกับ เมงุเสร็จเมงุก็ให้การ์ดมานะซึ่งสิ่งที่ มหัศจรรย์จริงๆก็คืออุลาละจับการ์ดขึ้นมาปุ๊บ ได้ยินเสียงคือ เมงุบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นอุลละคนเก่าก็เป็นอุลละคนใหม่ก็ได้แต่ว่าอย่าทิ้งของเก่าอะไรประมาณนี้เนาะก็ได้ยินเสียงเพลงใหม่ๆเสียงใหม่ของ unit ก็คือ เลียนอร์ ร่างใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนโทยะหลังจากพี่แกเขาตีการ์ดกับฟอนไฟเตอร์กันอย่างบ้าคลั่งแล้วเนาะก็ วิ่งกลับนะวิ่งกลับอย่างนี้พอแวะร้านการ์ดนะครับเพราะว่าหน้าร้านมัน spoil แบบ spoil รูปไว้แล้วไงว่า unit ใหม่ออกของแบสติออนนะ ก็ได้นะฮะเสียนึกว่าเสียจะเหมาตั้นอีกนะเสียไม่เหมาตั้นเสียซื้อซิงเกิลนะคราวนี้ น่า จะใช้น้อยนะซื้อแต่ซิงเกิลอย่างเดียวก็ได้ ไม่มีคนหารนะก็ได้แบสติออนร่างใหม่มาแล้วส่วนยูยูเป็นคนเดียวในทั้ง4คนที่ยังไม่ได้การ์ดใหม่นะฮะ ก็น่าจะ คุณพ่อคิดว่า ยูยูน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้การ์ดใหม่อาจจะต้องรอปลดล็อกหลายๆอย่างก่อนปลดล็อกเรื่องไอ้เวลาตีการ์ดมันตีไม่สนุกเหมือนเดิมปลดล็อกเรื่อง Uniformer ปลดล็อกเรื่องนู้นเรื่องนี้นะทำให้ถึงได้การ์ดใหม่มานะซึ่ง ตอนนี้หลังจากจบตอนไปมันมีอีกนิดนึง ตรงที่ จินกิมันคุยกับกีนะว่าเนี่ยเงื่อนไขในการสุดยอดการต่อสู้ใกล้จะครบแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้แบบโลกในอุดมคติ จะเสร็จแล้วนะ แต่ว่า กีอ่ะ มันคุยกับจินกิก็จริงแต่ว่า ไม่เข้าใจว่าน่าจะคิดว่ากีมันคิดว่าคุยกับชินกิที่เป็นพี่ของจินกิอยู่ทำให้ เหมือนกับ จินเราเห็นจินกิเริ่มจะต่อต้านกีขึ้นมาบ้างแล้วหลังจากที่เห็นกันไม่ใส่หูฟังบ้าง การมองไปที่กีบ้างอะไรพวกนี้เนาะก็อาจจะไม่เหมือนกับ OP ที่จินกิอาจจะต้องมาตีกับกีนะฮะ ก็อีกนิดนึงตอนนี้คุณพ่อเห็นในกลุ่มนะเขาคุยกันเรื่อง Uniformer ว่ายูยูอ่ะมันเป็นอะไรกับ Uniformer มากไหมว่า มันไม่ดียังไงนะก็ เอาที่คุณพ่อคิดนะถ้าคุณพ่อให้คุณพ่อคุยแบบเข้าข้างพระเอกนะ ก็จะเป็นว่า Uniformer มันจะสร้างโลกที่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดก็คือ ตื่นเช้า เอาง่ายคือเป็นโลกคอมมิวนิสต์ของการ์ดตื่นเช้า แปรงฟันกินข้าวทำงานกลับบ้านนอน ตื่นเช้าทำงานกินข้าวกับน้ำนอนเป็น pattern ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการเล่นการ์ดของกีของ Uniformer ก็ แต่กี กีจะเป็นจุดสูงสุดกว่า Uniformer ทั้งหมด ก็คือหัวหน้าคอมมิวนิสต์เข้าใจใช่ไหมเพราะว่ากีมันสามารถชนะ สุดยอดการต่อสู้ได้คือในความคิดของกีอ่ะมันจะมีสุดยอดการต่อสู้ขึ้น และมันจะเป็นผู้ชนะเพราะว่ามันคือ AI ที่รวมความสามารถวิธีเล่นการ์ด เหมือนกับที่หมอแปลกบอกตอนในมาเวลสแนปเอ้ยมาเวลสแนปอะไรก็แย่แล้วมาเวลในหนังมาเวลนะว่า อนาคต มันสามารถกีมันคือ AI ที่สามารถ ลงการ์ดหนึ่งมันสามารถเดาได้ว่าการ์ด2การ์ด3การ์ด4การ์ด5เป็นอะไรกันพร้อมกัน อาจจะ1 ล้านครั้ง100 ล้านครั้ง แค่เราลงการ์ดเดียวมันสามารถวิเคราะห์ได้ว่าทั้งหมดน่ะการ์ดต่อไปให้ลงเป็นการ์ดอะไร แล้วมันสามารถคิดหาวิธีรับมือได้หมดเลย เพราะฉะนั้นกีอ่ะมันจะเป็นโนหนึ่งในทั้งหมดของ Uniformer เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูยูมันคิดก็คือประมาณนี้แหละว่า ถ้าทุกคนเข้า Uniformer มันจะเป็น1 2 3 4จบ1 2 3 4จบ แล้วก็วัดกันว่าใครมือดีมือเน่าแค่นั้นมันจะไม่มีแบบ อุ้ย ผมเล่น ทุกคนจะเป็น deck สมมติว่าเล่น deck แบททีออนทุกคนก็จะเป็นแบททีออนเหมือนกันหมด ต่างกันแค่จั่วอะไรขึ้น เล่นยุทธเบรกก็จะเป็นยุทธเบรกเหมือนกันหมด ต่างกันแค่จั่วอะไรขึ้น มันก็จะไอ้การ์ดแปลกๆที่แบบบางคนใส่เหมือนกับ surprise shot แบบลงการ์ดใบนี้ แล้วลงใบนี้ปุ๊บ อ้าวเซอร์ไพรส์ ไม่มี จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เพราะว่า ไม่มีคำว่าเซอร์ไพรส์ไม่มีคำว่าฟลุกได้กับ Uniformer เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเล่นการ์ดเหมือนกันหมดทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือเนี่ยชนะแน่ๆ deck เนี่ยคือ deck No 1 meta คือทุกคนจะเล่น meta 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 หมดนั่นเอง ก็ ประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นของยูยูน่าจะประมาณนี้ทำให้มันค่อนข้างจะต่อต้านไอ้ Uniformer นะฮะ ก็ตอนหน้าจากชื่อตอนคุณพ่อคิดว่าน่าจะเป็นลีโอนอร์ร่างใหม่ให้เห็นกันแล้ว เพราะว่า การ์ดกล่องที่แล้วมันออกแล้วไง มันตอนนี้ก็ต้องเตรียมเข้ากล่องใหม่แล้วเนาะก็ unit ใหม่ๆของกล่องใหม่น่าจะได้เริ่ม spoil เริ่ม เปิดเผยเพกเปิดเผยเทคไม่ได้เปิดเผยเพกเปิดเผยเทคให้ได้ดูกันแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้กับวันนี้นะครับ เหมือนเดิมคุยข้างล่างได้เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณพ่อตามไปคุยด้วยเนาะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ